ถ้าพูดถึงความยั่งยืนในธุรกิจนะครับ เทียบกับร้านค้านะ อย่างที่บอกร้านค้าเนี่ย เปิดร้านขายของมันก็ได้ขายใช่ไหมแต่เมื่อไหร่เราหยุดไม่ได้ขาย แล้วเราก็ยังเราไม่มั่นใจได้ว่าลูกค้าของเราจะกลับมาซื้อร้านเราไหมเพราะร้านอื่นๆก็มีสินค้าเหมือนกันครับ ร้านไหนๆก็มีสินค้าเหมือนกัน ถูกไหมครับ ดีไม่ดีแบรนด์เดียวกันด้วยนะ ฉลากเดียวกันด้วยนะ แล้วบางที่ก็แถมอะไรเล็กๆน้อยๆก็แย่งกันครับ ดึงลูกค้ากันไปดึงลูกค้ากันมา แต่ธุรกิจเครือข่ายนะครับท่านสร้างด้วยความรัก ท่านสร้างด้วยความปรารถนาดี สร้างด้วยหัวใจความจริงใจครับ ให้เขารู้เลยครับว่าธุรกิจเนี้ยมีผลตอบแทนยังไงจ่ายแบบไหน เมื่อท่านใช้ดี ท่านจะได้รับโอกาสอะไร และท่านใช้ซ้ำอีก ท่านจะได้ส่วนลดแบบไหน รายได้มันจะเข้ามาช่องทางไหน นอกจากท่านซื้อได้ส่วนลดได้ราคาพิเศษแล้ว ท่านไปแนะนำญาติท่านเพื่อนท่านคนที่ท่านรัก บอกต่อเขา เขาใช้ ท่านได้ด้วยอีกนะครับ รายได้เหล่านี้เราไม่ได้ไปกินหัวคิวใคร แต่ระบบแผนการจ่ายนะครับ เอางบการตลาด ซึ่งในสินค้าทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย ก็จะต้องมีงบการตลาด ซึ่งไปจ่ายให้ใครครับ จ่ายให้เซลล์ จ่ายให้ตัวแทน เพียงบางคนนะกับร้านค้านะครับ อันจุดนี้ครับเราจึงไม่ได้แข่งกับร้านค้า แต่เราทำธุรกิจในรูปแบบหนึ่งของเรา ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย ซึ่งญาติบอกญาติเพื่อนบอกเพื่อนครับ วันหนึ่งมันก็สามารถเติบโตกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ทั้งๆที่ลงทุนน้อยมาก แต่สามารถให้ผลตอบแทนได้มากกว่าหลายธุรกิจหลายกิจการที่ลงทุนกันเป็นหลักหลายสิบล้านก็ได้ นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายครับ ศึกษาให้รู้จริง แล้วท่านจะรักในธุรกิจนี้ครับ ธุรกิจมหัศจรรย์ ธุรกิจเครือข่าย ทุกคนสำเร็จได้ครับ